ฮ่าฮ่าฮ่า เรียนแห้งเลยปุ๊ มานะครับ สวัสดีคุณพ่อนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพา มาชมครับ อีก หนึ่งภาพนะครับ ของ คู่แม่ลูกนะครับในมุม อ่า มุ้งมิ้งเนาะ <laughs> เรียกว่าผู้เองก็สามขวบเจ็ดเดือนนะครับแม่อ้อยก็อยู่ในวัยสิบแปดปีย่างสิบเก้าปีนะครับ ก็ เป็น อ่าเรียกว่ายังไงดีนะครับเขาเล่นกัน ผู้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  ไม่เบาเลยนะเราเนี่ย <laughs> ก็ ยัง ยังยังอ่าเรียกว่ายังติดกันอยู่นะครับไม่ใช่แต่เพียงผู้ติดแม่แม่ติดผู้นะครับทั้งสองก็ ยังคงติดกันนะครับ <laughs> เรียกว่า เป็นสถานการณ์นะครับที่เราไม่สามารถ นะครับที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับเราก็เป็นหนึ่งใน ครอบครัวนะครับน้องช้าง ตกงานนะครับ เดี๋ยวนะครับน้องควานวันนี้จะพามาชม เรียกว่ายังไงดีนะครับ ย้อนยุคเอ้ไม่ใช่สินะครับเรียกว่าย้อนความหลังกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็กราบ คุณพ่อนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ อ่าเอ็นดูนะครับและเมตตาทางเจ้าผู้และก็แม่อ้อยนะครับ ขอบคุณ บ้านนะครับอ่าบ้าน เอฟ ซี นะครับ พลายน้ำพุแม่น้ำอ้อยนะครับขอบคุณ คุณแม่ฉลวยสันลำนะครับแล้วก็ อ่านะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ ร่วมนะครับสร้างบ้านให้กับผู้บุและก็แม่อ้อยนะครับขอบคุณพี่ควาน อ้วนนะครับพี่ควานเขียวนะครับที่เป็นสะพานบุญ นะครับให้กับน้องและคุณแม่นะครับตั้งแต่ ช่วงแรกเริ่มเลยนะครับ น้องก็เป็นหนึ่งในครอบครัวนะครับน้องช้างตกงานนะครับมาจากพัทยานะครับ ก็ร่วมๆสามปีได้แล้วนะครับที่น้องกับคุณแม่ อ่าตกงานนะครับ อืมตอนนี้ก็ <laughs> ขอตัดภาพมาที่ตอนนี้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็น้องก็สามขวบเจ็ดเดือนครับคุณแม่ก็ ยังติดกันกับคุณแม่อยู่นะครับแต่เราก็พาน้องเข้าโรงเรียนนะครับฝึก เบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับ นี่ ก็ <laughs> เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคุณแม่ก็ เรา ฝึกนะครับแล้วก็แยกแบบ พิเศษ <laughs> ก็อย่างที่คุณพ่อควานแม่ควานหลายๆท่านได้ทำกันครับฝึกไปด้วยแล้วก็อยู่กับคุณแม่ไปด้วยนะครับ อืมก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็น้องจะไม่เครียดนะครับได้อยู่ด้วยกันกับแม่ข้อเสียก็คือ ติดกันนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยอมแลกนะครับนี่คุณพ่อควาน โอ้ วันนี้ฝนจะตกครับ เรามาถามคุณพ่อควานกัน เป็นยังไงบ้างผู้ซนไหม ตั้งใจเรียนหรือเปล่านะครับ นี่ มานะครับสวัสดีคุณพ่อควานนะครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างผู้ ผู้ในวัยสามขวบเจ็ดเดือน อ่าตั้งใจเรียนนะครับหรือเปล่าเพราะ
ไม่ค่อยมีเวลาตั้งใจเรียน แต่เวลาเล่น
<laughs> ก็ส่วนมากก็จะแบบนี้นะครับคุณพ่อเดี๋ยวน้องควานจะสรุปให้ฟังนะครับคุณนะก็คือคุณพ่อบอกว่าก็ไม่ค่อยได้ฝึกน้องสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ส่วนมากจะมีแค่เวลาเล่นนะครับก็ไม่เป็นไรครับคุณแม่เรา ไม่ ไม่ <laughs> ก็คือเราเป็นคุณครูเองนะครับคุณครูของน้องจริงๆก็เป็นพี่ควานโฮ นะครับพ่อควานบูนะครับพ่อควานเฉิน นะครับช่วยกันฝึกน้องเบื้องต้นไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้เราก็ <laughs> มาฝึกกันต่อนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ฝึกสักเท่าไหร่กันนะครับคุณแม่ก็ ฝึกบ้างเล่นบ้างนะครับปะปนกันไปแต่ส่วนมากจะเล่นนะครับเน้นให้น้อง อ่าผ่อนคลายนะครับ <laughs> ผู้บอกโอ้ผ่อนคลายตลอดทั้งวันเลยชอบใจครับคุณแม่ อืมนะครับก็ น้องก็ค่อนข้างนะครับที่จะฝึก ฝึกง่ายครับ อืม เอา คนหนึ่งหัวทิ่ม อ่านะครับคนหนึ่งคนหนึ่งนอนแล้ว อ้าว <laughs> อ้าว นี่ครับก็นอนเล่นนะครับกันอ่าปกตินะครับ อืมก็จะประมาณนี้นะครับคุณแม่สามขวบเจ็ดเดือนนะครับแม่อ้อยก็ สิบแปดย่างสิบเก้านะครับก็ยังติดกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับติดกันไปแบบนี้แหละนะครับ <laughs> อ่า ให้เวลานะครับ มัน ทำหน้าที่ของมันไปครับคุณแม่ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันกันไปแบบนี้แหละนะครับอืม อีกอย่างเราก็ไม่ได้ไปทำงานกันที่ไหนนะครับ ก็ อยู่กันที่บ้านไปก่อนนะครับช่วงนี้อืม นี่นะครับก็จะเป็นที่บ้านของอ่าผู้บุกับแม่อ้อยนะครับอยู่ทางนี้เลย นี่ โอ้ เสียงเสียงฟ้าร้องครับคุณแม่ <laughs> เราเตรียมที่จะย้ายน้องช้างเข้าไปในบ้านครับ ก็ เผื่อฝนตกนะครับเราก็ ย้ายเข้าไปข้างในเลยนะครับ อันนี้ก็ อ่ากวาดหลักนะครับทำความสะอาดไว้เผื่อเวลาฝนตกนะครับ ฝนอ่าน้ำฝนนะครับจะได้ ไหลลงนะครับจาก ข้างบนหลักนะครับของแม่อ้อยอย่างสะดวกนะครับอืมเวลาแห้งนะครับก็จะได้นำมาผูกเลย ก็จะเล่นกันแบบนี้ วันนี้น้องควานมาถ่ายค่ำกันเลยครับคุณแม่ช่วงเวลาประมาณหกโมง <laughs> นี่เอาเล่นเล่นเลยเล่นเลย อืม เฮ้ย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  นี่แม่อ้อยก็เริ่ม อ่าอ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับ <laughs> จากแต่ก่อนเนาะอ่าตอนที่ เราแยกน้องใหม่ๆตอนนั้นก็จะมองเห็นเป็นซี่โครงเป็นเส้นๆเลยนะครับตอนนี้ก็อ่าเริ่ม นะครับอ้วนขึ้นนะครับเริ่มตันขึ้น เนาะ กำลังขัดงาครับคุณแม่ผู้ อ้อยจ๋า เฮ้ยแม่อ้อย ผู้สาว อืมเดี๋ยว เดี๋ยวต้อง <laughs> มาถ่ายตอนแสงเยอะๆครับคุณแม่ถึงจะมองเห็น หน้าของแม่อ้อยได้อย่างชัดเลยนะครับโอ้ <laughs> ไปเดี๋ยวลาคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับในบ้านเลยเดี๋ยวน้องวานย้ายผู้กับแม่อ้อยเข้าบ้านก่อนนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่ ร่วมติดตามนะครับรับชมให้กำลังใจนะครับผู้ผู้และก็แม่อ้อยนะครับ